รองผู้บังคับการจับมือหน่วยงาน ปภ.ทางหลวงและผู้รับเหมาสร้างสะพานข้ามแยกบ้านวังสารภีและแยกแก่งเซียนผ่อนคลายนักท่องเที่ยวหนาแน่นช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี หกแปด วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะผู้ดูแลด้านการจราจรจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการก่อสร้างทางแยกใหญ่ประกอบด้วยทางแยกบ้านวังสารภีตำบลปากแพรกและทางแยกแก่งเซียนทั้งสองแห่งเป็นเส้นทางหลักที่ผ่านไปยังอำเภอไทรโยคทองผาภูมิสังขละบุรีหนองปรือและอำเภอศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงเทศกาลที่จะมาถึงในเดือนเมษายนนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากโดยผ่านเส้นทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด ก็จะเปิดเส้นทางให้ผ่านฟรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เช่นกัน เนื่องจากที่ผ่านมาในช่วงวันหยุดยาวมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวหนาแน่น ดังนั้นพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นผู้ดูแลภาพรวมในด้านการจราจรทั้งจังหวัดเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีได้รับความสะดวกในการใช้ยานพาหนะจึงได้ลงพื้นที่พร้อมกับหน่วยงานปภ.จังหวัดสำนักงานกรมทางหลวงและผู้รับเหมาในการก่อสร้างสะพานข้ามทั้งสองแห่งโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรติดตามในการตรวจสอบพื้นที่ของคณะกรรมการเพื่อแจ้งแนะนำในการแก้ไขปัญหาการจราจรทั้งสองแยกในครั้งนี้โอกาสนี้ทางพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิตรองผู้บังคับการได้แจ้งกับผู้รับเหมาให้ทราบว่าขอให้ทางผู้รับเหมาได้ปรับพื้นที่ริมถนนให้กว้างเพื่อให้ยานพาหนะทุกเส้นทางมุ่งหน้าเข้ามาในพื้นที่และออกกลับไปได้อย่างสะดวกรวมถึงขอให้วางบิ๊กแบ็กเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนชัดเจนว่าต้องไปช่วงทางใดรวมถึงติดป้ายบอกเส้นทางไฟแดงไฟแสงสว่างให้ชัดเจนทางผู้รับเหมาแจ้งว่าทุกอย่างนี้จะเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ แล้วในวันที่ สิบสาม เมษายนทางผู้รับเหมาก็จะหยุดการก่อสร้างเพื่อไม่ให้เกิดการขัดขวางการเดินรถของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวได้รับความสะดวกยิ่งขึ้นพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิตรองผู้บังคับการยังฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนเนื่องจากจังหวัดกาญจนบุรีช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะอำเภอสังขละบุรีทองผาภูมิไทรโยคจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรจะมีป้ายแจ้งไว้ให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดโปรดอย่ากระทำผิดกฎหมายเพื่อความปลอดภัยแก่ตัวท่านและผู้อื่นโดยเฉพาะเมาอย่าขับเด็ดขาด
วันนี้ได้มาตรวจพื้นที่ของแยกวังสารพีนะครับ พร้อมกับเจ้าที่ของอปพล ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ แล้วก็ ป้องกันภัยจังหวัด แล้วก็ผู้ผู้รับเหมา ก่อสร้างถนนนะครับ เพื่อมาดู ถนนนะครับ ระบบการจราจรต่างๆ อย่างเช่นนะครับป้ายถนนการคืนพื้นผิวถนน การทำความสะอาดนะครับ แล้วก็การ วางแผนในเรื่องของการระบายรถและ ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาจังหวัดกาญจนบุรีครับ ซึ่งขณะนี้นะครับจากการประสานงานแล้วได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการขนก่อสร้างเป็นอย่างดี ซึ่งจะคืนพื้นผิวถนน ทั้งทั้งสี่ด้านให้นะครับประกอบกับการทำความสะอาดและการ เคลือบผิวถนนเพื่อจะไม่ให้มีเศษกรวดเศษทราย ทำให้ลื่นหรือเกิดอุบัติเหตุได้ครับครับก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่จะเข้ามาใช้ถนนบริเวณสี่แยก วังสารพีนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างการก่อสร้างครับ การเข้าไปในวงเวียนนะครับ ขอความร่วมมือว่า กรณีที่รถที่จะต้องทางตรงตัวอย่างเช่นจากทางหนองขาวที่จะเข้าเมือง การเข้าวงเวียน ท่านจะต้องเข้าทาง อย่าอย่าชิดวงเวียน เพราะถ้าชิดวงเวียนปุ๊บกรณีที่ท่านจะตรงไป มันจะไปขวางรถที่เขาที่จะเลี้ยวขวา นะครับ และการ การการไปตาม ตามสี่แยกต่างๆเนี่ยรถในวงเวียนต้องไปก่อนนะครับรถทางตรงต้อง ต้องชะลอนะครับ เพื่อความระมัดระวังและก็เป็นเรื่องกฎตามกฎหมายด้วยครับ ครับในส่วนของช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ เป็นความประสงค์ที่จะอำนวยความสะดวกการจราจรและลดอุบัติเหตุนะครับ ก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวและ ประชาชนเข้ามาในพื้นที่นะครับ การขับรถนะครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของขับเร็วเกินกำหนดนะครับ เมาสุราแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยครับ ซึ่งภาคการตำรวจจะมีการตั้งด่านเพื่อกวดขันวินัยจราจรอาจจะมีการ จับกุมท่านนะครับ แล้วก็เรื่องเมานะครับ เรื่องเมาในเรื่องเมาด้วยครับ ก็สำหรับผู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้สวมหมวกกันน็อกนะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายรถของท่านต่างๆ มีหรือเปล่าตรวจสอบให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีนะครับ ท่านเจอด่านตำรวจจราจรสามารถเข้าไปให้ด่านเนี่ยเปลี่ยนไฟให้ทันทีครับ เปลี่ยนฟรีครับ เรามีโครงการตำรวจช่างอยู่นะครับ สามารถปฏิบัติได้เลยครับ ขอบคุณครับ